สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ช่อง Kakoh นะครับ สำหรับวันนี้และก็คลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปอาจจะเป็นคลิปสำหรับมือใหม่นิดนึงที่ใครอยากเลี้ยงแมว วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับสำคัญที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก่อนที่เราจะเอารับน้องเข้ามาเลี้ยงในบ้านนะครับ ตามประสบการณ์ที่เลี้ยงแมวมาเนี่ยตั้งแต่เปิดช่องมาก็ได้ประมาณหนึ่งปีนะครับที่เราเลี้ยงแมวกันมา ก็ผมก็เลย ประมวลนะครับข้อมูลว่าเจ็ดอุปกรณ์เจ็ดอย่างนี้เนี่ยมีความจำเป็นที่เราจะต้องเตรียมนะครับสำหรับการเลี้ยงน้องแมวในบ้านนะจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อย่างที่หนึ่งนะครับที่เราจะต้องเตรียมเลยนะครับนั่นก็คืออาหารสำหรับน้องนั่นเองโดยหลักๆแล้วเนี่ยอาหารก็จะมีด้วยกันสองแบบก็จะเป็นแบบเม็ดนะครับหรือแบบแห้งกับแบบที่สองก็คือแบบเปียกนะครับก็ในส่วนของแบบเม็ดเองนะครับสำหรับน้องๆที่บ้านทานตอนนี้อยู่ก็คืออาหารจาก Taste of the Wild นะครับสูตร Rocky Mountain นะครับก็จะเป็นอาหารสูตรที่มีโปรตีนสูงนะครับผมก็คืออาหารเปียกนะครับผมที่ให้ทานก็คือจะเป็นแบบของลีกาลอสตัวนี้ก็จะมีทั้งแบบกระป๋องหรือแบบซองนะครับแล้วแต่แพ็กเกจนะนะครับแล้วก็ขอชี้แจงอีกนิดนึงนะครับผมที่เราเคยได้ยินคำว่าขนมแมวเลียก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับก็มีหลายแบรนด์ที่ทำออกมาเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่อาหารนะครับผมให้น้องทานเป็นอาหารหลักไม่ได้นะครับก็จะมีทั้งแบบเม็ดกับแบบที่เป็นเหลวๆนะครับแบบซองประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่อาหารนะขอย้ำนะครับผมไม่สามารถให้น้องเนี่ยทานเป็นอาหารหลักได้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบให้น้องทานระหว่างมื้อนะครับผมแบบเล็กน้อยหรือให้กำลังใจเวลาเขาแบบทำตัวดีนะครับผมก็จะใช้เป็นขนมตัวนี้แต่ไม่แนะนำให้ทานเป็นประจำนะครับแล้วก็มีคำถามต่อมาว่าเอ้ยแล้วเราจะเลือกอาหารยังไงให้น้องนะครับแนะนำให้ถามเจ้าของฟาร์มที่เรารับน้องมานะครับว่าเขาให้น้องเนี่ยทานอาหารอะไรมาก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะได้ให้น้องเนี่ยทานอาหารตัวเดิมอยู่นะครับเพื่อที่จะได้ไม่มีผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหารระบบย่อยอาหารของน้องนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนอาหารให้น้องเป็นอาหารยี่ห้ออื่นหรือแบรนด์อื่นก็ค่อยๆเริ่มมีการเอาอาหารผสมกันระหว่างของเดิมกับของใหม่ค่อยๆให้น้องเนี่ยได้มีการปรับระบบทางเดินอาหารของน้องนะครับอย่าเพิ่งปรับกระทันหันเลยอาจจะมีผลต่อระบบขับถ่ายหรือระบบย่อยอาหารของน้องด้วยนะครับ อย่างที่สองนะครับผมที่เราต้องเตรียมเรามีอาหารแล้วเราก็ต้องมีชามอาหารนะครับชามอาหารก็ต้องเตรียมทั้งชามอาหารนะครับชามอาหารแล้วก็ชามน้ำนะครับคู่กันให้น้องได้ทานระหว่างวันโดยชามอาหารก็มีด้วยกันหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นทำจากวัสดุพลาสติกอลูมิเนียมนะครับผมหรือจะเป็นทรงที่ที่บ้านนะครับที่ใช้อยู่นี่ก็จะมีตัวนี้นะครับชามในลักษณะนี้นะครับก็จะทำให้น้องเนี่ยได้สรีระในการก้มเข้าไปกินนะครับเพราะว่าจะมีแบบชามสูงขึ้นมานิดนึงนะครับน้องจะได้ไม่ต้องก้มมากอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับ ต่อมาอย่างที่สามที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือกระบะทรายนะครับ กระบะทรายก็มีอยู่ด้วยกันหลายแบบ ในส่วนของเริ่มต้นเนี่ยถ้าอย่างผมเนี่ยเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยผมใช้ตัวลิ้นชักนะครับ กล่องลิ้นชักมาเป็นกระบะทรายนะครับ ก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ หรือจะเป็นกระบะทรายรูปทรงสี่เหลี่ยม วงรีหรือกระบะทรายที่มีโดมมีประตูทางเข้าแบบนี้ หรือถ้าใครมีงบสูงหน่อยก็ใช้กระบะทรายนะครับ ที่มันเป็นแบบ automatic นะครับ เก็บทรายให้เราแบบ automatic ถ้าเกิดว่ามีกระบะทรายแล้วก็จะต้องมีที่ตักทรายด้วยนะครับ อย่าลืมเนาะแล้วก็ตัวที่สี่นะครับผมที่จะต้องเตรียมมีกระบะทรายแล้วก็จะต้องมีทรายแมวนะครับทรายแมวก็มีอยู่ด้วยกันหลายชนิดหลายแบบขึ้นกับคุณสมบัติในการดับกลิ่นในการจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปลองเลือกใช้ดูนะครับ แต่ที่บ้านเนี่ยนะครับที่ใช้ก็จะเป็นทรายแมวแบบซังข้าวโพด แล้วก็ทรายแมวแบบเม็ดเล็กๆนะครับจาก ทรายแมวแบบภูเขาไฟเนาะใช้ผสมผมใช้ผสมกันนะครับ ซึ่งในส่วนของทรายแมวก็มีอยู่ด้วยกันหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบทรายจากไม้สนนะครับทรายจากเต้าหู้นะครับเป็นเม็ดเต้าหู้ หรือทรายจากดินภูเขาไฟทรายแบบคริสตัลเม็ดคริสตัลนะครับหรือที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นทรายแบบพวก จากซังข้าวโพดนะครับแบบนี้เนาะต่อมานะครับชิ้นที่ห้าที่เราจะต้องเตรียมเลยนะครับผมแนะนำให้เราต้องมีตัวนี้ด้วยนะตัวนี้เป็นที่ลับเล็บแมวนะครับเป็นลูกฟูกนะนะครับราคาไม่แพงครับสั่งซื้อใน Shopee ได้นะก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้องเนี่ยไปไปลับเล็บบริเวณโซฟาหรือผนังตามบ้านเรามันจะเกิดความเสียหายก็ให้น้องเนี่ย ใช้ตัวนี้แทนนะครับน้องเพราะว่าแมวเนี่ยเขาบอกว่าแมวเป็นสัตว์ป่าโดยนิสัยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการลับเล็บลับอะไรต่างๆเราก็ต้องเตรียมตัวนี้ไว้ด้วยนะแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นที่หกนะครับที่ผมคิดว่าอันนี้ก็คือมีความสำคัญเหมือนกันนั่นก็คือพวกแปรงหรือตัวที่มันเป็นในส่วนของใช้หวีหรือแปรงขนนะครับของน้องให้แบบขนที่มันตายหรือขนที่มันติดพันกันเนี่ยได้ติดออกมากับแปรงพวกนี้นะครับซึ่งที่ผมซื้อมาเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันหลายแบบไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นถุงมือแบบนี้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้ดีแต่น้องจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะกับแบบแปรงแบบนี้นะแล้วก็มีหลายอย่าง ที่ซื้อมาก็เพื่อนๆก็ลองเลือกเอาดูแล้วกันนะครับว่า จะใช้ตัวไหนแต่ที่แนะนำนะครับผมผมแนะนำที่ผมใช้ประจำเลยมีด้วยกันสองตัวก็คือแปรงตัวนี้นะครับกับแปรงที่มันเป็นแปรงอลูมิเนียมตัวนี้นะแปรงตัวนี้นะครับสังเกตมันจะมีแบบซี่ห่างแล้วก็ไล่ๆมาเป็นซี่ถี่นะครับตัวนี้ก็ใช้ดีนะกับตัวนี้แนะนำเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับชิ้นที่เจ็ดที่ผมคิดว่ามันมีความสำคัญไม่แพ้อย่างอื่นเลยในการที่แบบเอ้ยเราเลี้ยงแมวเนาะมันอาจจะไม่ได้ต่อแมวโดยเฉพาะแต่ว่าเรานะครับผมในส่วนของขนน้องถ้าเราเลี้ยงในบ้านเนี่ยก็จะเกิดขนตามต่างๆอาจจะติดตามเสื้อผ้าตามอะไรเราได้เวลาเราออกไปข้างนอกนะครับก็แนะนำให้มีที่รูดขนในลักษณะแบบนี้นะครับแนะนำไม่ต้องซื้อแพงเพราะว่าพวกนี้ใช้แล้วทิ้งนะครับนะอ่าก็จะเป็นในลักษณะของการแบบเวลาเราแบบ ขนมันติดตามเสื้อผ้านะครับ ก็จะใช้ตัวนี้รูดเก็บได้นะครับนะเวลาใช้เสร็จนะครับผมมันก็จะเป็นในส่วนของเอ่อแกะออกแบบนี้นะครับ นี่เสร็จก็จะเป็นแผ่นแผ่นตัวนี้ก็เอาไปทิ้ง แล้วก็เราก็ใช้ตัวนี้ ตัวใหม่เนาะก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ เจ็ด อย่างที่ผมคิดว่ามันมีความสำคัญและก็จำเป็นในการแบบเอ้ยที่เราเลี้ยงแมวระบบปิดหรือเลี้ยงแมวในบ้านเนาะหรือเพื่อนๆนะครับคิดว่าไอ้อย่างไหนมันมีความจำเป็นหรือมีความสำคัญนะครับที่เอ้ยเราต้องเตรียมมานะครับเผื่อเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้แล้วเนี่ยนะครับผมโก้นะครับผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย